มีบักนัดพร้อม ผักแพรว ผักแพรว กับผักแคเลื่อย นี่ถอนออก ตรงผักกาดถอนออก ต้นผักชีจีน แก่หมดแล้ว นี่ก็ผัก พิตาซีเลีย ดอกทานตะวันเหมือนเดิม ดอกใหญ่มาก ถุงขยะ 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 ถุงขยะสุดว่ายน้ำ มื้อนั้น ถุงขยะ ผักให้ค่ะ คนสวนทำสวนให้
คนสวน
มาทำสวนให้
งามอยู่ว่ะจ้ะ
สวนบ่จ้า สวนหรือคนงาม
สวนงามเบิ่งนะจ้า เบิ่งต้นปลาผักอีตู่นะจ้า
ผักกาดนะจ้า ผักกาดมันสิเป็นเม็ดแล้ว บ่เอาไว้แล้วเป็นเม็ด เดี๋ยวไปหาซื้อมาใส่ใหม่ ผักกาด ผักกาดสลัด ผักสลัดธรรมดาของเยอรมันนะจ้ะ บ่แซ่บ <laughs> บ่เอาไว้ เอาออก
บ่แซ่บเพราะว่าบ่ได้กิน
บ่แซ่บเพราะว่าบ่ได้กิน มันใหญ่หมดก่อน ไปเที่ยวกลับมาใหญ่หมดก่อนแล้ว กินบ่ทัน คนสวนจ้ะ คนสวนคนใหม่
คนสวนคนใหม่นะคะ
มาซอย
สาวใช้คนใหม่
สาวใช้คนใหม่ <laughs> มาซอยทำสวนให้ เอาหยังมาลงบัดนี้
ซอยทำลาย
เอาผักหยังมาลงเนาะนี่
แพว ผักแพว เพราะว่ามันแสดงว่ามันได้อยู่เด้
ทำสวนตอนเย็น หดน้ำนะ ผักอีตู่จ้ะ
ผักอันนี้มันมักน้ำบ่
มักอยู่มั้ง <laughs> มักอยู่มั้ง คนทำสวนงามบ่จ้ะ จ้างมาสดๆร้อนๆบินมาจากเมืองไทย <laughs>
จักบาท
ไปมาแล้วทุกประเทศ ไปเป็นผีหน่อย ไปเป็นผีหน่อยก็ไปมาแล้ว
ผ่านงานสวนมาหลายแล้ว
ผ่านมางานสวนมาหลายแล้ว
เป็นผีก็เป็น
เป็นผีก็เป็น เป็นคนก็เป็นเพิ่นว่า
ปลูกผักงามบ่จ้า
คนสวนคนใหม่
จ้า เบิ่งดอกทานตะวันอ่อนเชือกพันไว้
หดหนาๆหดโดนๆในทางนี้มันบ่ค่อย
บ่มีฝนบ่
บ่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์บ่มีฝน อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฮ้อนอยู่
โอ้โอ้ตายตายตาย อันนี้เด้อ
เอาปลูกตรงอันนั้นเนี่ยหดตรงนั้นเนี่ยตรงที่ถอนออกใหม่นะ เออเอาผักกันผักซีลาวกับผักกวางตุ้งลงไปว่างั้นเพื่อมันเกิดอีก
เฮ้ยมื้ออื่นสิ
ก้อนหนาหนาว
มื้ออื่นสิไปเบิ่งอันนั้นเด้อสั่น ผักกาดนี่
โอ๊ยผักกาดบ่มีคนกิน
นี่มาเอาออกนะนี่นี่นี่เป็นดอกนี่เขาบอกว่ามันสิบ่เป็นดอกต่อไปก็ย้อนดอกนี่เฝ้าออก
เดี๋ยวจะเอาออก เดี๋ยวสิตัดออกอยู่วันอังคารก่อน
มุมน่ะเนาะบ่ค่อยถือเนาะเพราะว่า
สวนผักอ้อเหยาะสวนผักอ้อเหยาะพอได้กินมัน
อ้อเหยาะกินบ่
มันเปื้อนได้น่าเกิบนะโอ้ยอันนั้นไปมันก็โอเคแล้วบ่ต้องย่างเข้าไปหอดข้างในมันเปลือกมันเปื้อนออกมาข้างนอกเฮ็ดยาวๆไปมันก็ยาวไปหอดพุ่นแล้ว
มันเลยบ่งามเลยน่ะนั่นนั่นนั่น
คนสวนนี่
กำแพงน่ะ
คนสวนนี่บ่รู้เรื่องเลยคนสวนนี่ <laughs> โอ้ยคนสวนนี่เนาะขี้คุยเว้ย
ว่าไปเป็นผีน้อย
เออ คุยไปเป็นผีนงผีน้อยเฮ็ดงานสวนมาเป็นนี่ โอ้ย
แต่ว่าเขาอ่อนบ่จ่ายเงิน
เขาบ่จ่ายตังค์
งานสวนถือ
งานสวนถือโกงโอ้ย
เด้อ
เขาบ่จ่ายตังค์จ้อย
เฮ็ดงานเด้อเขาก็บ่จ่าย
ตัดใบแมงลักไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ที่สวน ดอกทานตะวันก็แก่แล้ว เราต้องเก็บแล้ว แต่ซีเวีย นี่ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง โอ้ย มะเขือเทศด้วย ย่างปลาหมึกกินเนาะจ้ะ มาย่างปลาหมึกกิน
ตัดใบแมงลักมาจากสวนนะคะ ก็จะมาทำข้าวผัดกะเพราไก่นะคะ ไข่ดาวนะคะ มาดูว่าจะอร่อยไหมนะคะ มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ข้าวผัดกะเพราไก่นะจ้า